ขอต้อนรับสู่ Global Insight ค่ะ วันนี้เราจะมาทบทวนสถานการณ์ที่ยุโรปกำลังเผชิญกับการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่สุด ในรอบหลายสิบปีในสมรภูมิยูเครน โดยเฉพาะอย่างยิ่งแรงกดดันทางการทูตที่มาจากวอชิงตัน ซึ่งบีบให้ยุโรปต้องก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำอย่างเต็มตัว ทั้งในมิติทางการทหารและกฎหมายการเงิน
ครับคุณศศินา เสียงกดดันที่ดังขึ้นมาจากเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำนาโต นายแมทธิว วิจิเกอร์นั้น ถือเป็นเรื่องที่น่าพิจารณามาก เพราะมันตอกย้ำถึงความคาดหวังที่เปลี่ยนไปของสหรัฐ ข้อเรียกร้องของเขาก็ชัดเจน ยุโรปต้องกล้ากว่านี้ และถึงเวลาต้องกดดันมอสโกให้สุดทาง โดยการปลดล็อกทรัพย์สินรัสเซียที่ถูกอายัด เพื่ออัดฉีดเงินช่วยยูเครนในระยะยาว
การเคลื่อนไหวดังกล่าวตามที่ท่านทูตวิเทเกอร์กล่าวในการให้สัมภาษณ์ที่กรุงเบอร์ลินนะคะ จะเป็นก้าวสำคัญในการเสริมสร้างเงินทุนที่ร่อยหรอของกรุงเคียฟได้นานหลายปี ทั้งในด้านเศรษฐกิจและการทหาร นี่คือการรับช่วงต่อจากสหรัฐอย่างชัดเจน
ใช่ครับ และนี่คือผลพวงโดยตรงจากการกลับมาของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สู่ทำเนียบขาว เนื่องจากผู้นำสหรัฐได้ระงับการสนับสนุนทางการเงินและการทหารส่วนใหญ่ นั่นเท่ากับเป็นการผลักภาระและบทบาทความเป็นผู้นำด้านการเงินของสงครามนี้ ไปให้ยุโรปแบกรับทั้งหมดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
เพราะฉะนั้นทางเลือกเดียวที่ยุโรปมองว่าสามารถเติมเงินทุนที่พร่องไปของเคียฟได้อย่างรวดเร็วและยั่งยืนที่สุด ก็คือการเดินหน้าแผนการใช้ทรัพย์สินรัสเซียที่ถูกอายัดเหล่านี้ ซึ่งท่านทูตวิเทเกอร์เองก็ระบุว่านี่คือเวลาที่ยุโรปจะต้องแสดงความก้าวร้าวเชิงรุกมากขึ้น
แต่การดำเนินการนี้มันไม่ได้ง่ายเลยครับ ปัจจุบันสหภาพยุโรปกำลังประสบปัญหาในการบรรลุข้อตกลงเพื่อใช้ทรัพย์สินที่ถูกอายัดเหล่านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำไปสนับสนุนเงินทุนกู้ยืมให้กับยูเครน
และอุปสรรคสำคัญก็อยู่ที่เบลเยียม ซึ่งเป็นประเทศสมาชิกที่เป็นที่ตั้งของทรัพย์สินส่วนใหญ่ในสำนักหักบัญชียูโรเคลียร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ความกังวลของเบลเยียมถือเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาอย่างจริงจัง เพราะมันเกี่ยวกับรากฐานของระบบการเงินระหว่างประเทศ เบลเยียมกลัวการดำเนินคดีทางกฎหมายของรัสเซีย และการใช้มาตรการลงโทษตอบโต้ แม้ว่าเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าแผนการดังกล่าวไม่ได้เกี่ยวข้องกับการยึดทรัพย์สินของธนาคารกลางรัสเซียโดยตรง แต่เกี่ยวข้องกับการบุกเบิกในมิติทางกฎหมายใหม่ แต่ความเสี่ยงในการถูกฟ้องร้องจากมอสโกก็ยังคงมีสูงมากครับ
แต่ความเสี่ยงทางกฎหมายนี้ก็กำลังถูกถ่วงด้วยความเร่งด่วนในสนามรบนะคะ ประธานาธิบดีเซเลนสกี้เองก็เคยกล่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า แผนการใช้ทรัพย์สินรัสเซียนี้เป็นเรื่องของการอยู่รอดของเรา นี่คือความตึงเครียดที่แท้จริง ระหว่างหลักการทางกฎหมายที่เบลเยียมกังวล กับการอยู่รอดของชาติที่ยูเครนต้องการ
นี่คือจุดที่ยุโรปถูกบีบให้ต้องเลือกทางที่ยากที่สุด เมื่อสหรัฐตัดเงินสนับสนุนส่วนใหญ่ ทางเลือกอื่นในการจัดหาเงินทุนให้ยูเครนในอีก สอง ปีข้างหน้า หรือ สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด จึงมีแต่ทางที่เจ็บปวดสำหรับพลเมืองยุโรปครับ
ทางเลือกเหล่านั้นก็มีทั้งการให้ประเทศสมาชิกให้เงินช่วยเหลือ อย่างน้อย เก้าสิบ ล้านยูโรสำหรับช่วงปี สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด หรือการกู้ร่วมหนี้ของสหภาพยุโรปเพื่อออกเงินกู้ ซึ่งทางเลือกหลังนี้มักสร้างความขัดแย้งภายในกลุ่มสมาชิกที่เคร่งครัดทางการเงิน
ซึ่งนั่นทำให้การใช้ทรัพย์สินของรัสเซียจึงกลายเป็นทางเลือกที่น่าสนใจที่สุดสำหรับ อี ยู แม้จะต้องบุกเบิกในมิติทางกฎหมายใหม่ก็ตาม เพราะนั่นคือเงินของมอสโกไม่ใช่เงินภาษีของพลเมืองยุโรปครับ
นี่คือเกมการเมืองที่ยุโรปจำต้องยอมเสี่ยง
สิ่งที่น่าสนใจคือบทบาทของทรัมป์ในสงครามนี้มีความย้อนแย้งอย่างชัดเจนนะครับ ท่านทูตวิเทเกอร์ได้ชื่นชมประเทศสมาชิกนาโตในยุโรปที่ปฏิบัติตามพันธสัญญาในการใช้จ่ายด้านกลาโหมมากขึ้น
นั่นหมายความว่าทรัมป์บรรลุเป้าหมายที่เขาต้องการมานาน คือการทำให้ยุโรปต้องจ่ายเงินเพื่อป้องกันตนเอง แต่เขาได้ทิ้งกับดักทางการเงินนี้ไว้ให้ยุโรป และเขาได้ให้คำเตือนที่ชัดเจนเกี่ยวกับภัยคุกคามจากรัสเซีย
เขาอ้างถึงคำกล่าวของทรัมป์ที่เรียกรัสเซียว่าเสือกระดาษ แต่ก็กล่าวว่ากองทัพของรัสเซียเนี่ยไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น แต่เน้นเสียงนะครับ ยุโรปควรเตรียมพร้อมเนื่องจากทำเนียบเครมลินบ้าบิ่นคาดเดาไม่ได้ และอาจเคลื่อนไหวในดินแดนของนาโตได้
นี่คือสัญญาณเตือนภัยที่ทรงพลังที่สุดครับ มันเป็นการบอกว่ายุโรปไม่สามารถมองปัญหาเฉพาะในสนามรบยูเครนได้อีกต่อไป แต่ต้องมองในฐานะผู้เล่นหลักที่ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับการคุกคามโดยตรงจากมอสโก และการเตรียมพร้อมนั้นต้องครอบคลุมทั้งการเสริมสร้างศักยภาพด้านการทหาร และการสร้างเกราะป้องกันทางการเงินที่มั่นคงสำหรับยูเครนหาก อี ยู ยังคงลังเลและไม่สามารถปลดล็อกทรัพย์สินรัสเซียได้ นั่นอาจเป็นจุดอ่อนสำคัญที่มอสโกจะใช้ประโยชน์ในอนาคต ดังนั้นข้อเรียกร้องของทูตวิเทเกอร์จึงสรุปได้ว่า ยุโรปต้องสร้างเกราะป้องกัน สอง ชั้น ชั้นแรกคืออาวุธ คือการเพิ่มงบประมาณกลาโหม และชั้นที่สองคือเงินทุน คือการปลดล็อกทรัพย์สินรัสเซีย เพื่อยืนยันความเป็นผู้นำใหม่ในสมรภูมิยูเครน
ถูกต้องครับ การจัดการกับความกังวลของเบลเยียม และนำทรัพย์สินรัสเซียมาใช้ให้ได้ จึงเป็นบททดสอบความกล้าหาญและความสามัคคีที่สำคัญที่สุดของสหภาพยุโรปในยุคหลังสงครามเย็นครับ
นี่คือเดิมพันที่สูงมาก แล้วเราต้องติดตามต่อไปว่า อี ยู จะสามารถบรรลุข้อตกลง และแสดงความกล้าหาญที่วอชิงตันเรียกร้องได้หรือไม่ นี่คือบททดสอบครั้งสำคัญของยุโรปเลยทีเดียว
เห็นด้วยครับ
และนี่คือ Global Insight สำหรับวันนี้ ดิฉันศศินา และคุณแทนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ